สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊อีกแล้วนะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมกับอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นรุ่น Open Cab Gear Auto นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรุ่น XLS นั่นเองนะคะ ราคาค่าตัวของเขาตอนนี้อยู่ที่ 809,000 บาทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันนะคะ ว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้าง มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะกระจังหน้าของเราเปลี่ยนให้เขาค่ะ อัปเกรดเป็นกระจังหน้า Raptor นั่นเอง เป็นสีแดงตัดด้วยสีดำนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากได้สีอะไรแจ้งจ๊ะเอ๋มาได้เลยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าติดมาพร้อมกับตัวไฟจิ๋วให้ 3 จุดนั่นเองค่ะ ตัวรุ่นที่เป็น XLS นะคะ ในส่วนของตัวกระจังกันชนด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ Matrix LED นะคะ เป็น Multi Reflector LED มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ สามารถปรับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะคะคันนี้ แล้วในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เราติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์ให้เขาเป็นโทนสีแดงนะคะ จะได้ตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นทรงม้า ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบทรงม้าอยากเลือกลายสติกเกอร์แบบไหน สามารถเจ๊เอกก็มีให้เลือกเยอะเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายมาเวลนะคะ คันนี้เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ เป็นลายมาเวลนะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่เป็นยางดีเซนติกนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะ ยางตัวนี้สามารถวิ่งได้ทั้งถนนดำและลูกรังนั่นเองนะคะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกด้านข้างที่เป็นรุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะ ฟิล์มติดตั้งฟิล์มเป็นฟิล์มเซรามิกให้รับประกันอยู่ที่ 10 ปีนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัว กันสาดก็ติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะคะ เบ้ารองมือนะคะ ลูกค้าอยากจะติดเป็นตัวฟิล์ม หรืออยากจะติดเป็นเบ้าแบบนี้ สามารถเลือกได้เลย 2 แบบนะคะ ตัวมือจับประตูก็เป็นสีดำนั่นเองค่ะ บันไดข้างนะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยจากโรงงานนะคะ แล้วก็ตัว roll bar เหล็กนะคะ เราติดตั้งเป็น roll bar เหล็กของ Outlander ให้นั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถเสริมในส่วนของตัวตะแกรงได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้จะมีการติดตั้งห่วงตรงนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากติดตั้งตัวตะแกรงเพิ่มได้แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ pop-up นะคะ เติมน้ำมันดีเซล B10 B20 นะคะ B7 ได้นะคะ ตัวนี้นะเป็นดีเซลนะทุกคนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากติด4x4ก็แจ้งได้นะ อันนี้ลูกค้าให้ติด 4x4 บันไดเหยียบด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีให้เรียบร้อยมากับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็กันชนด้านหลังเนี่ยก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ มาพร้อมกับตัวไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวกระบะท้ายเนี่ยก็ติด ลายสติกเกอร์นะคะสาดมาถึงขนาดมาทางฝาท้ายเต็มฝาท้ายกระบะเลยนะคะ กล้องมองหลังนะคะสำหรับรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะซ่อนอยู่ใต้โลโก้นั่นเองค่ะ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็มีมาให้กับตัวรถเช่นเดียวกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็ติดตั้งคำว่า XLS ตรงรุ่นเลยนะคะ มาให้ ตัวครอบไฟท้ายเนี่ยครอบกันกระแทกเนี่ยก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบก็สามารถแจ้งได้ หรือใครอยากจะอัปเกรดไฟท้ายให้เป็นไฟท้ายแบบ LED เป็นแบบทรงปีกผีเสื้อเหมือนตัว Wildtrak สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อัปเกรดได้หมดเช่นเดียวกันนะ ตัวช่วงล่างของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ช่วงล่างของเราจะเป็น twin tube นะคะ แล้วก็มีแหนบมาให้ทั้งหมด 4 เส้นเลยนะคะ เพิ่มความนุ่มนวลรับน้ำหนักได้ดี ในการบรรทุกนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆในการใช้งานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทาง ภายในตัวรถนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น Open Cab นะคะ การเปิดตัวช่องแคปเนี่ยเปิดง่ายดายเลยนะคะ เหมือนตู้กับข้าวเลยเห็นไหมแล้วก็ให้พื้นที่การใช้สอยกว้างขวางขึ้นลงง่ายดายนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเป็นเบาะหนังสามารถแจ้งได้เลย แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับนะคะพนักพิงหลังได้นะคะเอนเข้าเอนออกได้ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับในเรื่องของตัวระดับการนั่งตัวเบาะได้สูงต่ำได้นะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยติดตั้งมาให้จากโรงงานจะเป็นหน้าจอ Sync 4A ขนาด 10.1 นิ้วมาให้นั่นเองอ่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบทัชสกรีนนะคะ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้เป็น Android หรือเป็น iPhone สามารถเชื่อมได้ทั้ง 2 แบบเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ manual 6 speed สามารถปรับเป็นเกียร์ โทษทีเกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ ช่องตรงกลางเรายังมีที่วางแก้วอเนกประสงค์ให้ได้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวช่องเก็บของสัมภาระตัวนี้จะเป็นตัว พักที่พักแขนมาให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ยังมาให้ตัวช่องเสียบสาย USB นะคะ แล้วก็ Type C มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยของเราเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนนะคะ แต่ว่าให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า สามารถปรับพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ปรับขึ้นลงยกขึ้นยกลงได้นะคะ หน้าจอด้านหลังเนี่ยเป็นหน้าจอขนาด 8 นิ้วมาให้เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเลขเป็นดิจิตอลเลยนะคะ ดูชัดเจนง่ายดายนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกุญแจนะคะ เราให้มาเป็นกุญแจรีโมทมาให้นั่นเอง 2 ดอกนะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยสามารถตั้งเป็นปรับความเป็นออโต้หรือ manual ก็ได้นะคะ ในส่วนของตัวแผงประตูด้านข้างเนี่ยเราก็ยังมีปุ่มที่ปรับในส่วนของตัวกระจกขึ้นลงทั้งหมด 2 บานเป็นไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS แล้วก็ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำมีมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็สีมีให้ลูกค้าเลือกมีสีดำสีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีเทานะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีนั่นเอง ใครชอบชื่นชอบสีไหนหรือรูปแบบการตกแต่งแบบไหน อยากได้สไตล์ไหน สามารถทักเข้ามาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเอง เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยค่ะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้วันนี้ก็คงจบคลิปเพียงแค่นี้ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ